สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กันที่บขส.เราจะกลับบ้านกันไปทำไตปลาแห้งกัน
ก็ที่อยากกลับไป บ้านไปทำเองเพราะว่า ทุกคนถามกันมาเยอะมากค่ะ ว่าปลาที่ทำไตปลาแห้งอะค่ะ มันคือปลาอะไรแล้วเราตอบไม่ได้ ทีนี้เราจะไปดูกันว่าปลาอะไรที่มาทำไตปลาแห้งนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนะคะแม่นะคะ ตอนนี้เราก็จะ ไปเลือกซื้อปลากันนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มทำไตปลากันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรามีวัตถุดิบแล้วก็ปลาสดจากตลาด เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
แกะปลากันค่ะทุกคนเยอะแยะติดปลา แยะติดปลา เรามาเก็บใบมะกรูดกันต่อนะคะ นี่มาถึงใส่
ก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการทำไตปลาแห้งนะคะ ก็สรุปว่าปลาที่เราใช้ทำก็คือปลาซาบะนะคะ แล้วก็มาใช้ย่างแล้วก็ทำไตปลาแห้งนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักไตปลาแห้งนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคใต้ด้วยรสชาติแล้วก็ ส่วนผสมที่มีสมุนไพรเป็นหลักนะคะ ไตปลาแห้งนะคะ ยิ่งรับประทานคู่กับผักสดนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความเด็ดความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ ที่สำคัญร้านของเรานะคะ ไม่มีสารกันบูดนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้หลายวันด้วยค่ะ ถ้าใครที่อยากจะลองชิมนะคะ รสชาติความอร่อยความเด็ดของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากซื้อไตปลาด้วยนะคะ